ผู้หญิงคนนี้เด็กๆก็เรียกว่าป้าจัน เธอมีอาชีพขายไก่ทอด ทุกๆวันเธอและสามีจะมาขายไก่ทอดที่หน้าโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม รสชาติไก่ทอดของป้าจันนั้น อร่อยเป็นอมตะ ไม่มีเด็กคนไหนไม่รู้จักป้าจัน โดยเฉพาะวันนี้ วันที่ป้าจันไม่ได้เป็นเพียง แม่ค้าขายไก่ทอด
แม่พอซื้อไก่มาถูกมากเลย
ถูกจริงหรือเปล่าได้คุณภาพหรือเปล่าเนี่ยซื้อมาจากไหน
ตลาด
โอเค
ต้น มึงรอกูด้วย ป้าจันจ๋าซื้อไก่หน่อยจ้า
อ๋อ นี่ไก่หมดแล้วลูก วันนี้ที่ท้อแม่สแตนเขาจองมาหมดแล้วค่ะ
โอ้โหอุตส่าห์จะมากินนะเนี่ยโอ้โหทำไมอ่ะ
เจมส์เจมส์ไปหยิบไก่ให้แม่หน่อยลูก
เออแม่ครับไก่มัน
ไม่เป็นไร ทอดไปเดี๋ยวเชื้อโรคมันก็ตาย ไปรีบไปไปทอดเร็ว
ครับผมครับผม
เออไปไปทางนี้วะ มึงเดี๋ยวก่อนหยุดหยุดหยุดตอนเนี้ยกูไม่ไหวแล้วมึง มึงเปิดประตูก่อนโอ๊ยมึงกูไม่ไหวแล้วว่ะ มึง กูไม่ไหวแล้วว่ะ มึงเป็นไรกันวะ
เฮ้ยกลัวไก่จันแน่เลยว่ะ
เออกูกลัวอะไรใช่ไหม
ความสุจริตช่วยกีดกั้นบุคคลออกจากความชั่วและความเสื่อมเสีย
แม่ครับ ตกลงให้ทำไงกับไก่นี่ดีครับ
อ๋อเอาไปทิ้งเลยลูก เอาไปทิ้งเลยผมมันหมดอายุแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทอดใหม่
ครับแม่
โอเค ไม่เป็นไรนะลูกพรุ่งนี้ค่อยมากินใหม่นะคะ วันนี้หมดแล้ว จ้าบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ ทีมคนเราประกอบอาชีพอย่างสุจริตนะลูกว่างโตไปจะได้ไม่โกง ทำไปประกอบอาชีพอย่างสุจริตอย่างเขาค้าขายนะลูกนะโตไปอย่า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 โกงอย่าคดอย่าโกงเขาโตไปจะได้เป็นเด็กดี เข้าใจไหมลูกอยู่กันอย่างพอเพียง ไม่ไม่คดไม่โกงแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วลูก
ครับแม่
รวมเป็นหยดน้ำใสสะอาด หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ชะล้างสิ่งสกปรกให้เจือจาง สร้างสรรค์สังคมใหม่ที่ปราศจากคอร์รัปชัน เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศชาติ ร่วมเป็นหนึ่งพลังสร้างประเทศไทยใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชั่น ร่วมเป็นหนึ่ง ในการรวมพลังแผ่นดิน ใจไทย ใสสะอาด เพื่อเสริมสร้างประเทศไทยใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดแบบบูรณาการ ในโอกาสเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก